เดอะมูฟคลับคลินิกกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีท่าบริหารมานำเสนอเพื่อลดอาการปวดรองช้ำค่ะ ผู้ที่มีอาการปวดรองช้ำหลายๆคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหานะคะ ลงน้ำหนักก้าวแรกและมีอาการเจ็บ หรือว่านั่งนานๆ ลงน้ำหนักและมีอาการเจ็บค่ะ สาเหตุหลักๆสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากกล้ามเนื้อน่องที่มีความตึงมากๆ หรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกนะคะที่มีความไม่แข็งแรง หรือมีความไม่สมดุลกันค่ะวันนี้ทาง The Move Club Clinic เลยมีท่าบริหารนะคะ เพื่อเป็นการยืดน่อง แล้วก็บริหารสะโพกให้แข็งแรงขึ้น เพื่อลดอาการปวดรองช้ำค่ะ ค่ะ เริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ เป็นท่ายืดน่องด้านหลังค่ะ เริ่มแรกให้เราหันหน้าเข้าหากำแพงนะคะ จากนั้นขาที่ต้องการยืดก้าวมาด้านหลังค่ะ นำมือจับกำแพงได้นะคะ จากนั้นนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้าจนรู้สึกตึงน่องด้านหลังค่ะ โน้มตัวไป โดยข้อเท้านะคะไม่บิดนะคะ และส้นเท้าทั้งสองข้างติดพื้นค่ะ จากนั้นค้างไว้ 10 วิค่ะ นับเป็น 1 ครั้ง โอเค ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกก็คือจะตึงบริเวณน่องด้านหลัง จากนั้นเมื่อครบแล้วนะคะ ให้สลับข้างค่ะ ดีค่ะ โอเค ได้ ทำซ้ำนะคะ ประมาณ 5 ครั้งต่อเซตนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่2ค่ะ เป็นท่ายืดหลังขาแล้วก็น่องนะคะ สามารถทำได้หลังจากตื่นนอนเนี่ยก่อนลงจากเตียง หรือว่าหลังจากจะลุกขึ้นยืนหลังจากนั่งนานๆ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานั่งหลังตรงนำมือไขว้หลังค่ะ จากนั้นนะคะ เหยียดขาที่ต้องการยืดขึ้นด้านบน ถ้าไหวกระดกปลายเท้าขึ้น ระวังนะคะ ไม่ให้รู้สึกเจ็บตึงหรือว่าช้ามากเกินไปค่ะ หลังจากนั้นค้างไว้ประมาณ 10 วิ เมื่อครบแล้วสามารถสลับข้างค่ะ ทำซ้ำประมาณ 5 ครั้งต่อเซตนะคะ ประมาณ 4-5 เซตต่อวันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่ 3 ค่ะ เป็นท่าบริหารสะโพกนะคะ ให้เรานอนหงายลงบนเตียงนะคะ มือวางแนบลำตัว จากนั้นชันเข่าขึ้น2ข้างค่ะ ยก ก้นขึ้นนะคะ โดยใช้สะโพกเป็นตัวยก หลังจากนั้นค้างไว้ประมาณ 3 วิค่ะ และปล่อยลงค่ะ ท่านี้นะคะ สามารถทำได้ประมาณ 10 ครั้งต่อเซตนะคะ 3-4 เซตต่อวันได้เลยค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่าบริหารสะโพกด้านข้างค่ะ เริ่มที่เรานอนตะแคงนะคะ ขาที่ต้องการออกอยู่ด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ งอเข่าเข้าหาลำตัวค่ะ โดยส้นเท้านะคะ ชิดติดกันสองข้าง จากนั้นกางสะโพกออกค่ะ ความรู้สึกจะเป็นการออกแรงบริเวณสะโพกนะคะ โดยที่เท้ายังชิดกันอยู่ค่ะ ทำประมาณ 10 ครั้งต่อเซตนะคะ 3-4 เซตต่อวันได้เลย หากต้องการเพิ่มแรงมากขึ้นนะคะ เราสามารถนำ elastic band นะคะ มาคล้องบริเวณเข่า เพื่อเพิ่มแรงมากขึ้นได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับอาการรองช้ำหรืออาการปวดอื่นๆ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามนักกายภาพบำบัดได้ที่เดอะมูฟคลับคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ